โอ้ออกไม่ได้ รถหนักอ่ะ อุ้ย เอ๊ะ ลอยเลยรถลอย นะรถจิ๊บ สองคัน ไปขึ้นเลยไป อุ้ย ตึกตึกตึกเป็นแบบเดียวเดียวเห็นดิครับตึก โอ้ไม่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 เขาจะต้องรีบขึ้นก่อนนะเพราะว่าตอนเรือมันจะจม เอียด เอือบ
อันนี้หุ้นเป็นไงบ้าง
อุ้ยสวยแล้ว เอีย ตึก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  สวยแล้ว รถโดนอัด ไม่นะเราไม่ไหว ตึก นี่ โอเคให้ท่านผู้ชม มาดูกัน ว้าว มาดูกันเลยว่าคันนี้กับคันนี้ ใครจะเป็น ใครจะมีกำลังเยอะกว่ากัน ระหว่างสองโลกับสี่โล เฮ้ย เฮ้ย อ้าวไม่รอดแล้ว นี่ เออเอ๊ะ อบู จะลากแกตกนี้ดิ เอ็ด บ๊ายบายเพื่อน เอ๊ะ ไม่นะแต่แกก็ตกไปแล้วไม่เป็นไรฉันลอย ไม่ฉันจะต้องฉันจะต้อง ทุกคน ทุกคนยังอยากรู้อีกอย่าง ทุกคนเห็นเรือที่ยังเพิ่งสร้างมาไหม มันเป็นแบบนี้ถ้าเราถ้าเราให้มันลอยเป็น ลาเบอรี่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม
ไม่อ่านหนังสือได้แล้วช้าง
เออหนังสือใบบัวบทที่หนึ่งบทที่สองครูให้อ่านสองบทแล้วก็เซ็นชื่อด้วย
แป๊บนึง
ทำนานแล้วนะ
แป๊บนึงป้า แป๊บนึง บายจบคลิป แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะท่านผู้ชม งั้นเรามาฆ่าคนนี้กัน เย้ วู้ไกลอยู่ บ๊ายบาย